ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ ขออนุญาตนำเสนอวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนะครับ เมื่อวานมีโอกาสไปวัดป่าหนองหล่มมา แล้วก็ นำเงินที่พี่ๆน้องๆช่วยกันเช่าวัตถุมงคลนำไปทำบุญกับ พระอาจารย์ขวัญเมือง ซึ่งเป็นเจ้าวาดนะครับ และเป็นศิษย์ของหลวงปู่หมุนโดยตรงนะครับ ก็ผมก็เลยถือโอกาสอัปเดตวัตถุมงคลที่ไปเช่ามาเพิ่มเติมครับโดยชุดแรกนะครับ ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่เนาะก็จะเป็น ของเหรียญมังกรคู่อยู่นะครับเนี่ยเป็นสามกษัตริย์นะครับ องค์นี้ครับ เงินหน้าทองครับ มีอยู่2องค์นะครับ ก็500 บาทนะครับ500 บาท แล้วก็ พร้อมส่งพร้อมทำบุญคือ700 บาทนะครับเนี่ยพร้อมส่งพร้อมทำบุญคือ700 บาทนะครับ ก็จะส่วนหนึ่ง เอาไปทำบุญในชื่อของท่านนะครับ แล้วก็แค่ท่านเช่าวัตถุมงคลก็ถือว่าเป็นการทำบุญได้2เด้งเลยนะครับนะครับ ก็ เป็นสามกษัตริย์นะครับ ต่อมาเป็นเนื้อแดงลงยาครับเนี่ยเนื้อแดงลงยาจะสวยแบบนี้เลยฮะ สวยแบบนี้เลยครับ เนื้อแดงลงยาเนาะ ครับ อันนี้ก็700 บาทเหมือนกันนะครับ พร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ เข้มขลังมาก700 บาทนี่สวยจริงๆครับ นะครับครับ ต่อมาเป็นทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง เหรียญมังกรคู่เนื้อทองแดงองค์นี้500 บาทนะครับ500 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญครับจริงออกจากวัดคือ300 บาทเองนะฮะแต่ว่าอันนี้ ขออนุญาตพี่ๆน้องๆช่วยกันทำบุญสัก100 บาทนะครับ เอาไปช่วยกันสร้างวัดต่อครับ นะครับ เนี่ย ก็100 บาทนะ องค์นี้500 บาทนะครับ500 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นหลวงปู่หมุน อันนี้เป็นวัดป้านจานนะครับศรีสะเกษนะฮะรุ่น พระดีศรีสะเกษนะครับ เป็นรุ่น แบบนี้ครับ วัดป้านจานเนาะรศ232นะครับรศ232นะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็700 บาทครับองค์นี้ไปเอามาจากสายตรงเนาะ500แล้วครับ แล้วก็มีขอทำบุญสัก100ครับ แล้วค่าส่งค่าดำเนินการเนาะนี่ครับ รุ่นนี้ก็ นี่ครับ หายากแล้วนะครับ ผมได้มาแค่2องค์เนาะ700 บาทเองครับผมนะฮะ700 บาทนะครับ พร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ ครับ ต่อมาจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับท้าวเวสสุวรรณของวัดป่าหนองหลบเนาะ องค์นี้จากวัด300คือองค์นี้500 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ500 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญเลยแบบนี้ฮะ เป็นท้าวเวสสุวรรณฮะตอนนี้เหลือองค์สุดท้ายครับองค์เดียวครับผมนะฮะ นะครับ นี่นะครับ สวยงามแบบนี้พร้อมกล่องเลยนะครับ500 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับโอเคนะครับ โอเค ต่อมาเป็นหลวงปู่หมุนนั่งต่างครับเหลือองค์เดียวแล้วครับผมนี่แหละครับนี่300 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ ครับผม หลวงปู่หมุนนั่งต่างเนาะครับ ก็จะสวยแบบนี้นะครับ จากวัดป่าหนองหล่มนะครับ ต่อมาครับเป็น ดวงเศรษฐี2ครับที่พี่สั่งมาครับแต่ผมเอามาแค่2องค์เนาะอีกองค์นึงเนี่ยพี่เขาสั่งไปแล้วครับ นี่เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับสวยงามมากเลยครับ เหล็กน้ำพีนะครับเป็นด้านหลังเป็นยันดวงด้วยครับผมยันดวงนะครับ แล้วก็ปลุกเสกพิธีเสาห้าด้วยครับเสาห้า แล้วก็รุ่นนี้นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ บอกไว้ก่อนนะนี่เป็นยันดวงครับ และเป็นผงเหล็กน้ำพีนะครับอันนี้ผงเหล็กน้ำพีนะฮะ นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ปี2556นะจะไม่ผิดนะครับ9 ปีที่แล้วเนาะ ครับ จะบอกชัดเจนครับ ผงเหล็กน้ำพีปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ56องค์นี้700 บาทนะครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะฮะทันหลวงพ่อรวยนะครับปลุกเสกเป็นประธานพิธีด้วยนะครับ เป็นรุ่นเศรษฐีเป็นดวง2นะครับรุ่น2ครับ โอเค ต่อมาจะเป็นดวงเศรษฐี2เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นหน้ากากทองนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะ ครับ นะครับ จะเป็น กระไหล่หน้าทองแบบนี้นะครับนะหลวงพ่อหมุนเนาะด้านหลังเป็นยันดวงเหมือนกันครับ กระไหล่ทองเหมือนกันเนาะ อันนี้ออกจากวัด400อันนี้ก็600 บาทครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญเนาะ ออกจากวัด400 บาทแล้วนะครับแล้วก็ค่าทำบุญ100เนาะแล้วก็ช่วยกันนะครับแล้วก็ค่าส่งค่าดำเนินการอีก100เนาะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ ช่วยค่าน้ำมันผมหน่อย <laughs> วันไปก็ประมาณ 1,500 นะโอเค อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับจะไวหน่อยนะครับเป็นเนื้อทองแดงเนาะ เป็นรวงเศรษฐี2เหมือนกันครับรวงเศรษฐีรุ่น2นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกเหมือนกันนะองค์นี้ออกจากวัด300นะฮะขอแบ่งปันที่500 บาทนะครับ500 บาทนี้3องค์เมื่อกี้นะทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับอันนี้ครับ ก็จะมีอยู่3เนื้อเนาะแบบนี้นะครับ เนื้อผงเหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นหน้าทองนะครับแล้วก็เป็น ทองแดงนะครับ700 บาท600 บาทแล้วก็500 บาทครับ สามองค์นี้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับเป็นประธานพิธีด้วยปี2556นะครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เข้มขลังแน่นอนครับ ต่อมาครับเป็นดวงเศรษฐีรุ่น3ครับ มีคนสั่งผม1องค์หลวงพ่อที่โคราชสั่งผม1องค์นะครับผมเลยเอามาให้อีก1องค์นะครับ นี่ครับดวงเศรษฐีรุ่น3ครับองค์นี้300 บาทออกจากวัดนะครับ ออกจากวัดเป็นดวงเศรษฐีรุ่น3นะครับขนาดจะเท่าดวงเศรษฐีองค์แรกเลยนะครับเท่ากันนะฮะ แล้วก็ นี่ครับจะเท่าดวงเศรษฐี1เลยครับนี่ครับผม ด้านหลังก็เป็นยันดวงเหมือนกันเนาะครับ ครับผม นะครับเป็นยันดวงเหมือนกันเนาะครับ องค์นี้500 บาทนะครับเขาออกจากวัด300แล้วเนาะ ก็ช่วยผมนิดนึงฮะช่วยวัดนิดนึงทำบุญด้วยนะครับนี่ครับเป็นผงดวงเศรษฐีรุ่น3นะครับ รุ่น3ปี61นะฮะปี61เนาะ นะครับ รุ่นรวย นะครับ หลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับนี่ครับ ครับผม รวยหมุนดวง3 มิยอ61นะครับนี่ครับครับผม เป็นรุ่นที่3นะรุ่นที่3เนาะ3องค์นี้เป็นรุ่น2นะนี่รุ่น3ครับต่อมาเป็น พระเปิดโลกครับเปิดโลกแบบนี้เลยนะฮะ แกะไงว่า เป็น หลวงปู่หมุน นะครับ ปี61เหมือนกันครับรุ่น รวยหมุนดวงเหมือนกันครับรวยหมุนดวงพระปางเปิดโลกเนาะครับ องค์นี้ก็ ออกจากวัดเนี่ยผมจำไม่ได้ราคาเนาะ จำไม่ได้จริงครับขออภัยนะฮะน่าจะ200 บาทนะครับ ก็400 บาทแล้วกันเนาะมี2องค์นะครับ400 บาทเนาะเอาไว้เป็นค่าส่งกับค่าทำบุญด้วยนะครับ ครับ400 บาทนะครับผมนะครับผมนะฮะ พระปางเปิดโลกหลวงปู่หมุนเนาะวัดป่าหนองหล่มนะครับนะครับผม ต่อมาครับมีคนสั่งผมแล้วนะฮะนี่ครับผมมาเผื่อเนาะเป็นพระแก้วนะครับ พระแก้วมรกตนะครับด้านล่างเป็นหลวงปู่หมุนนะครับด้านหลังเป็น นี่ครับเป็นราหูครับพระราหูนะครับ จะได้3อย่างพร้อมกันเลยนะครับพระแก้วมรกต หลวงปู่หมุนแล้วก็พระราหูนะครับ นี่ครับด้านหลังนะฮะ มี2เนื้อนะครับ2เนื้อนะครับผมครับผม เนื้อนี้จะ400 บาท พร้อมส่งพร้อมทำบุญเนื้อนี้จะ500 บาทนะครับเนื้อ นี้จะแพงกว่านิดนึงฮะแพงกว่า100 บาทจากวัดเนาะนะครับ ก็สนใจสั่งมาได้นะเป็นผมมี4องค์นะครับอย่างละ2องค์นะ ก็พระแก้วมรกตนะครับ ครับผม ก็สนใจสั่งได้นะครับผมนะครับ ด้านหลังเป็น พระราหูด้วยครับ ปีนี้ต้องเป็นพระราหูนะครับนะแล้วก็ด้านล่างเป็นพระแก้วมรกตด้านล่างเป็นหลวงพ่อหมุนนะครับครับ โอเคครับแล้วก็มีพระเปิดโลกแบบนี้นะครับเปิดโลกก็ องค์ละ300 บาทนะ โทษครับอันนี้ออกจากวัด100 บาทนะ ก็ ช่วยค่าส่งผมหน่อยนะครับ ก็องค์ละ200 บาทแล้วกันเนาะค่าส่งกับค่าทำบุญอีก5ค่าทำบุญมา50 บาทแล้วกันเนาะอันนี้ขอไม่เพิ่มเยอะเนาะ ก็200 บาทนะครับครับเปิดโลกแบบนี้นะ200 บาทนะครับองค์ละ200 บาท ด้านหน้าจะเป็น พระปางเปิดโลกแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ ได้2 องค์เลยนะครับ พระปางเปิดโลกหลวงปู่หมุนที่ตัดซิโลนะครับ <coughs> ต่อมาครับก็จะเป็น นี่เป็นลูกอมฮะที่พี่ๆน้องๆสั่งมา ลูกอมหลวงปู่หมุนครับออกจากวัด200 บาทแล้วนะครับ นี่จะเป็น เรียกมวลสารเดิมนะฮะของดวงเศรษฐีอะไรต่างๆเนี่ยเอามาปั้นใหม่นะครับ ทันหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ออกจากวัด200 บาทแล้วเนาะ ออกจากวัด200เนี่ยก็คิด400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ400 บาทเนาะ100 บาททำบุญนะครับช่วยกันนะครับแล้วก็50 บาทนี่เป็นค่าส่งอะไรไปนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ ก็มีพี่ๆสั่งผมเอามา5ชุดนะครับมี5ชุดประมาณนี้5ชุดนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ต่อมาจะเป็นนี่ครับหลวงปู่หมุน ตัวเศรษฐีน้อยนะครับเอามา30 องค์ตอนนี้เหลือประมาณสัก20 องค์แล้วนะครับ องค์แรก100 บาทนะครับองค์ต่อไปองค์ละ20 บาทนะครับมีอยู่แค่20กว่าองค์นะครับ สนใจสั่งได้นะครับผมสนใจสั่งได้นะครับเป็นดวงเศรษฐีน้อยนะครับเป็นผงเดิมด้วยนะครับ ผงเดิมของดวงเศรษฐีอะไรต่างๆเนี่ยเอามาปั้นใหม่นะครับเอามาปั๊มใหม่นะครับ องค์แรก100องค์ต่อไปองค์ละ20 บาทนะครับเพราะช่วยกันทำบุญเนาะ ถ้าใครสั่งองค์เดียวก็100ครับใครสั่ง2องค์ก็120 บาทแบบนี้ฮะ ผมก็มีค่าส่งประมาณสัก50แล้วเนาะครับ นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับมีอยู่ไม่เยอะครับถ้าเป็นดวงเศรษฐีน้อยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขออภัยพี่ๆน้องๆที่ สั่งผมมาแล้วผมลืม พระปิดตาผมก็ลืมนะครับเพราะว่า เวลามันน้อยน้อยมากครับ เวลาน้อยครับอันนี้ครับแล้วก็มี นี่ครับเป็นรูปของหลวงปู่หมุนปลุกเสกแล้วเรียบร้อยครับ พร้อม อัดพลาสติกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับ มีอยู่5ใบนะครับ5ใบ ออกจากวัด50 บาทผมขอ พร้อมส่งพร้อมทำบุญก็150 บาทแล้วกันเนาะ150 บาททำบุญ50 บาทค่าส่ง50 บาท ทุน50 บาทนะครับ150 บาทนะครับ แผ่นละนะครับเป็น อัดพลาสติกอย่างดีเลยเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ นำไปตั้งบูชาได้นะครับในแบบนี้นะ ครับ เรียบร้อยนะฮะเนี่ยก็จะนะครับนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นพี่ๆที่เขาสั่งผมไปด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งให้นะครับ ส่งให้วันนี้เนาะ นี่นะครับ ใครสั่งผมก็จะ ได้ทำบุญด้วยแล้วก็ผมจะมีสติกเกอร์ของหลวงปู่หมุนแจกให้ด้วยครับนี่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วย ติดตามมาช่วยการบูชาวัตถุมงคล นำเงินส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ของส่วนต่างนะครับ100 บาทเอากลับไปทำบุญที่วัดตามคลิปของผมเลยครับ แล้วผมก็ ถวายกับพระอาจารย์ขวัญเมืองทุกคลิปเลยนะฮะทุกครั้งที่ผมไปผมต้องเจอพระอาจารย์ขวัญเมือง เป็นเรื่องอัศจรรย์มากครับ เมื่อวานไปเนี่ย ถ้าผมไปช้ากว่านั้นสัก10 นาทีผมก็ไม่เจอเนาะเพราะ พระอาจารย์ขวัญเมืองมู จะมีงาน พุทธาภิเษกวันที่8เป็นเสาร์5เดือน5เนาะ ก็ท่านก็ยุ่งมากผมก็ ไปเจอท่านพอดีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ